ค่ะ ก็เลยมาพาพี่น้องมาเบิ่งต้นบักพร้าวค่ะ เบิ่งดูค่ะพี่น้อง มันกำลังใหญ่ค่ะ ตุ๋มค่ะก็เลยมารดน้ำต้นไม้ค่ะ แล้วก็พูดคุยกับพี่น้องค่ะ ทักทายกันไปจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้บ่มีเวลาหลายค่ะ ต้องเข้าอบรมค่ะ ก็เลยมีเวลานิดนึงค่ะ ก็เลยอยากมาคุย พูดคุยเล่นกับพี่น้องนะคะ มื้อนี้พามาเบิ่งต้นบักพร้าวค่ะ ที่ว่ามันต้นน้อยๆ แต่กี้แหมค่ะ เดี๋ยวนี้มันใหญ่ขนาดไหนแล้วค่ะ ก็เลยมารดน้ำต้นไม้ค่ะ มันแห้งมันแล้งหลายค่ะพี่น้อง รดน้ำต้นไม้ให้มันชุ่มฉ่ำแหน่เนาะค่ะ ค่ะ พูดคุยกันไปเนาะค่ะเนาะ สักแป๊บหนึ่งตุ๋มก็จะเข้าอบรมแล้วค่ะ ค่ะ มันแห้งมันแล้งหลาย ฝนก็บ่ตกลงมาค่ะ อยู่อุดรนี่ฝนตกตั้งแต่โดนแล้วค่ะ แล้วก็บ่ตกอีกเลย <laughs> ตกบ่ค่ะ ก็สิคือกันแม่นบ่คะ ก็เลยพามาเบิ่งต้นบักพร้าว ต้นบักพร้าวมันใหญ่ค่ะ แต่ก่อนมันน้อยๆ เนาะค่ะเนาะ สิถ่ายให้เบิ่งแต่ก่อน อันนี้มันใหญ่แล้วค่ะ ก็เลยเอาน้ำใส่จักหน่อยค่ะ ให้พอให้มันได้ชุ่มชื้นเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มาพูดคุยมาพูดจากันแต่ละมื้อ มื้อละนิดหน่อยๆ ก็ยังดีเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ ต้นน้อยก็มีค่ะ ต้นน้อยก็มีค่ะ ก็ปลูกไปเรื่อยๆ ค่ะ ขยายไปเรื่อยๆ เพราะว่าบางเทื่อมันอาจสิมีประโยชน์กับเราในภายภาคหน้าเนาะค่ะ เราก็บ่รู้จักเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันแห้งมันแล้งหลายก็เลยเพิ่มความชุ่มชื้นให้มันเนาะค่ะ พี่น้อง แห้งแล้งหลาย ฝนก็บ่ตก ร้อนคัก ทางบ้านพี่น้องร้อนบ่ค่ะ อันนี้อยู่ทางอุดร โอ้ ร้อนคักพี่น้อง อยู่ในบ้านบ่ได้เลยค่ะ ต้องออกมาข้างนอกจักหน่อย รดน้ำต้นไม้ให้มันชุ่มชื้น คือจั่งคนนี่เนาะค่ะเนาะ ยามร้อนก็ต้องได้ไปอาบน้ำ <laughs> ต้นไม้ก็สิต้องการน้ำคือกันมั้งค่ะ เพราะว่าก็ต้องเจริญเติบโตขึ้นไปเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นน้อยๆ ก็มี แต่ว่ามันแห้งมันแล้งหลาย เหลือโตนมันเนาะค่ะพี่น้อง เหลือโตนคัก นี่ค่ะ รดน้ำให้มัน สวัสดีตอนเที่ยงๆ เด้อค่ะ สิบ่ายๆ แล้ว <laughs> อีกสักหน่อยก็บ่ายแล้วค่ะ มาเบิ่งเว้าคุยกันจากันค่ะ แล้วก็เบิ่งต้นมะพร้าวบ้านตุ๋มค่ะ มันใหญ่ปานใดแล้วค่ะ มันใหญ่ มันชุ่มฉ่ำไป <laughs> ตุ๋มค่ะว่ามันแห้งมันแล้งหลายค่ะ ก็เลยซ่อยเหลือมันจักหน่อยค่ะ พอให้มันได้พัฒนา มีการเจริญเติบโตแหน่เนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่มีแหมค่ะ แห้งแห้ง บ้านพี่น้องแห้งแล้งบ่ค่ะ <laughs> ทางนี้แห้งแล้งอีหลี ต้นไม้นี่แห้งคัก อยู่นาทางใดได้ไถได้อิหยังไว้แหน่เนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ หญ้าก็สิได้ตายเนาะค่ะ เพื่อฝนตกมาก็สิได้เริ่มต้นทำนาใหม่เนาะค่ะ นาปี นี่บักพร้าว โอ้ย เหลือโตนมันคักค่ะพี่น้อง แห้งแล้ง ใบก็แห้งหมดค่ะ ใบ น้ำมันหด มันก็โดนๆ หดเทื่อหนึ่งค่ะ ไคอยู่มันยังเหลือเป็น เหลือชีวิตอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ตุ๋มค่ะเหลือโตนมันคักค่ะ ก็เลยหดเบิ่งค่ะ ลองหดเบิ่ง นี่ค่ะ ต้นน้อยก็มี นี่ค่ะ โอ้ย ค่ะ ค่ะ ออกกำลังกายไปนำค่ะ ร้อนคักค่ะ อาบน้ำสี่ห้าเทื่อก็บ่เซา ไอ้ร้อนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ค่ะ ปล่อยน้ำใส่เลยค่ะ คุยไปเบิ่งต้นบักพร้าวบ้านตุ๋มค่ะไปเด้อค่ะ เพราะว่า โอ้ย ซั่วสิได้เจอน้ำจักเทื่อค่ะ มื้อนี้มันเจอน้ำมันนี่แล้วมันไคเนาะค่ะเนาะ มีชีวิตรอดมาได้ นี่ค่ะ เอามันคักๆ โลดเนาะค่ะเนาะ ปล่อยใส่เลยค่ะ ทักทายพี่น้องทุกคนค่ะ มีบ่าวอีสานไกลถิ่นค่ะ สวัสดีค่ะ บางคนอาจสิบ่มีเวลาเนาะค่ะเนาะ ตุ๋มค่ะก็ไลฟ์เป็นสตรีมค่ะ <laughs> ไลฟ์ย้อนหลังค่ะ รับชมย้อนหลัง ก็ฝากพี่น้องติดตามรับชมได้เด้อค่ะ เบิ่งตุ๋มค่ะได้เด้อค่ะ ซอยสนับสนุนกัน จับไม้จับมือกันเนาะค่ะพี่น้อง ซอยกันนะคะ มื้อนี้ตุ๋มค่ะก็พามาเบิ่งบักพร้าว ต้นมันใหญ่ปานใดแล้ว แต่กี้ต้นน้อยๆ หนึ่งค่ะ แห้งแล้งหลาย เขาเจ้าสูบปลาบัดนี้อยู่สา สูบปลาแล้วบัดนี้นี่ น้ำสูบปลาเขาเจ้าเอาขึ้นมาใส่บักพร้าวไหมคะ ก็เลยไคแหน่ค่ะ พอฝนบ่ตกอีกก็แห้งอีกแล้วค่ะบัดนี้ ค่ะ เอามันชุ่มฉ่ำไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจตุ๋มค่ะ ตุ๋มค่ะก็ดีใจหลายๆ ค่ะ ที่พี่น้องเข้ามาซอยสนับสนุนค่ะ ซอยเข้ามาเบิ่งนำกัน ซอยกันเนาะค่ะ พี่น้อง ต้นบักพร้าวมันใหญ่แล้วก็เลย อยากหดน้ำมันนะคะพี่น้อง ให้มันใหญ่ๆ ถ้ามันเป็นหมากเป็นอิหยังก็สิถ่ายเบิ่งใหม่เด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้มันยังบ่ทันได้อันนี้อยู่ค่ะ รอมันเป็นดอกเป็นอิหยังค่ะ ถ้ามันเป็นดอกเนี่ยคือสิดีใจคัก ว่าต้นนี้ต้นแรก ปลูกต้นแรกนะคะ มันใหญ่คัก ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชม แล้วก็ขออภัยที่บ่ได้กล่าวนามพี่น้องที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วก็พลังเงียบทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมการไลฟ์สดของตุ๋มค่ะ ในมื้อนี้นะคะ ก็เบิ่งไปค่ะ เบิ่งหดน้ำชุ่มฉ่ำคือจั่งคนนี่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ได้อาบน้ำก็สิเย็น ก็สิสดชื่นเนาะค่ะ บางต้นก็แห้งแห้งค่ะพี่น้อง ถ้าฝนตกมามื้อนี้อีกคือสิไคค่ะ พี่น้อง คือสิคัก คือสิไคคัก ค่ะ ถ้ามีเวลาต่อสปริงเกิลใส่เนาะพี่น้อง เปิดใส่เลย อันนี้ออกกำลังกายไปก่อน <laughs> เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ทั้งที่บ่ได้เอ่ยนามนะคะ แล้วก็พลังเงียบทุกคนค่ะ มื้อนี้ตุ๋มค่ะขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ก็ให้พี่น้องได้รับชมค่ะ พัฒนาการของต้นบักพร้าวค่ะ ว่ามันใหญ่ส่ำใด แล้วก็มันแห้งมันแล้งหลายก็เลยได้เอาน้ำมาใส่ค่ะ เปิดใส่ให้มันชุ่มฉ่ำไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ตุ๋มค่ะก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ มื้อละนิดละหน่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องตุ๋มค่ะ channel แหน่เด้อค่ะพี่น้อง พอให้ได้พัฒนาในการทำงานต่อไปค่ะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ